สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องชาว Express ครับ พบกันอีกครั้งวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีดีมาฝากกันอีกแล้วนะคะ กับเคล็ดลับเพิ่มยอดขายสำหรับที่หลายๆคนเนี่ยรอลุ้นแล้วก็รอชมอยู่ค่ะ
อ่าเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้พี่ๆ เอ เอ็ม เขาจะแนะนำอะไรพวกเรากันครับ
ลูกค้า love ชอบสบาย พนักงานสมัยฝ่ายราคาเป๊ะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของการผลักดันเรื่องยอดขายนะครับ แน่นอนครับยอดขายจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเรามีคนนะครับ ดังนั้นเราต้องเติมคนให้เต็มก่อนนะครับ เต็มเต็มสองอย่างหนึ่งเต็มตามโครงสร้างนะครับ ต้องมี E มี A มี เอส ซี มีพนักงานนะครับ เต็มที่สองก็คือเต็มตาม manpower budget นะครับ เมื่อมีคนครบแน่นอนว่าเราสามารถที่จะผลักดันยอดขายได้นะครับ สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้ต่อนะครับ เมื่อเรามีคนครบแล้ว ต่อไปแน่นอนมีคนอย่างเดียวยอดขายไม่เกิด เราต้องมีอะไรด้วยครับ มีของนะครับ เราต้องมีของด้วยนะครับ มีของ in stock เราต้องเพียงพอ การที่ in stock เราต้องเพียงพอนั้น เราต้องไปดูที่ routine ต้องไปโฟกัสในเรื่องของ อาร์ เอส อาร์ พี เก้ากฎทองนะครับ เราต้องปฏิบัติ แต่ในเรื่องของ planogram ต้องถูกต้องนะครับ เมื่อ planogram ถูกต้อง in stock ถูกต้อง ระบบ ordering ของเราก็จะถูกต้องนะครับ เมื่อ routine ต่างๆ ถูกต้องแล้วนะครับ การเก็บสแกนถูกต้อง สินค้าก็ถูกส่งเข้ามานะครับ ยังสาขาของเราได้อย่างถูกต้อง เมื่อมีสินค้าเพียงพอ ยอดขายเราต้องเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อันนี้พี่วีเสริมยังไงไหมครับ
โอเค ก็ถัดมานะครับในเรื่องของตัวตัว What Good Look Like หรือ Shopping Trip ที่พวกเราใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เรามีคนมีของแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำ Store Standard ให้ได้มาตรฐานนะครับ มันจะตอบโจทย์ได้ในเรื่องนี้นะครับนะทั้งสามข้อผ่านมานะครับ มีของมีคนแล้วถ้าการจัดร้านที่ดีแล้ว ถ้าการบริการไม่ดียากมากนะครับ ลูกค้าหนีเราได้ เพราะฉะนั้นการลด customer complaint เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้าเราสามารถลดได้นะครับ ลูกค้าติดใจแล้วเข้ามาหาเราแน่ๆ เพราะฉะนั้นเซลล์ก็จะเกิด ทีนี้ข้อนี้เป็นข้อที่ที่สำคัญมาก ซึ่งเป็นข้อหนึ่งที่เราอยู่ใน checklist ของ อี เอส เอ็ม checklist นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพูดคุยและต้อง drive sale กันทุกวันถามว่าเรื่องนี้มันเกิดยังไงนะครับ ก็คือเรื่องของการประชุม team five นะครับ team five การประชุม ห้า นาทีใน สาม กะสำหรับ store เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ สอง กะสำหรับ store เปิด สิบหกจุดห้า ชั่วโมง
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่า อ่าเราอย่าลืมว่ายอดขายของเราที่จะเกิดมากที่สุดคือช่วงของช่วง peak time นะครับช่วงห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงช่วงเวลา peak time เราต้องเตรียมของให้พร้อมนะครับวิธีการหนึ่งก็คือการ rumble นะครับระหว่างช่วงต่อกะกัน เราจะต้องเติมสินค้าที่เป็นโปรโมชั่น เติมสินค้าที่ขายดี เพื่อรองเตรียมความพร้อมสำหรับรองรับลูกค้าในช่วงเย็นนะครับนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำทุกอย่างแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จยอดขายเราดีขึ้น เราต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณทีมงาน ชมเชยทีมงาน แล้วก็ฉลองความสำเร็จร่วมกันกับทีมงาน เพื่อสร้างบรรยากาศในการสร้างเซลล์ของเรานะครับครับ
ก็คือทุกเช้านะครับที่เราทราบทราบผลของธุรกิจของร้านเราแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะประชุมบอกทีมงานว่าน้องครับเมื่อวานนี้นะครับเซลล์ที่เราทำได้เนี่ยจาก sales budget ที่เขาตั้งไว้ให้ หนึ่งแสน บาทนะครับ like for like อยู่ที่ เก้าหมื่น บาทเมื่อวานนี้เราทำไปแสนสามขอบคุณน้องๆมากครับก็ชื่นชม Celebrate Success ร่วมกันนะครับวันนี้เรามีเป้าหมายอะไรก็ฝากน้องต่อเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะ build sale กันนะครับจะทำเซลล์กันให้ได้นะครับเป้าหมายของเราอยู่ที่เท่าไหร่แจ้งน้องไปกะของเราเท่าไหร่แจ้งน้องไปแล้วขอให้ทุกคนช่วยกันผลักดันนะครับเป้าหมายคือเราจะไปญี่ปุ่นโอเคไหมครับ
ครับโอเคครับ สุดท้ายเรามีสโลแกนของเรานะครับ
ครับ
สำหรับยอดเซลล์ต้องใส่คนใส่ของแล้วก็ใส่ใจนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
และช่วงที่ทุกคนรอคอยกันนะคะ คือช่วงคลิปเด็ดเผ็ดมันฮา
เด็ดเผ็ดมัน ฮ่าวันนี้เรารวมภาพประทับใจมาให้เพื่อนๆชาว Express ชมกันนะครับ ไปชมกันเลย
ลูกค้า love ช็อปสบาย พนักงานสบายป้ายราคาเป๊ะ Express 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 at Tesco Lotus Express ลูกค้า love ช็อปสบาย พนักงานสบายป้ายราคาเป๊ะ Express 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 at Tesco Lotus Express.
ภาพประทับใจของชาว Express มีมาให้ชมทุกตอนนะคะ ต้องคอยติดตามชมกันค่ะ
เราเดินทางเกินกว่าครึ่งทางแล้วนะครับ ที่ไปญี่ปุ่นใกล้เข้ามาทุกที สู้ๆกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ Express Star ค่ะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ เรารอคุณอยู่นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อยากได้เงิน อยากได้ทอง อยากไปฉลองกันที่ญี่ปุ่น อย่าลืมนะคะ ต้องร่วมมือกันค่ะ
Express Champion คุณก็ทำได้นะครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
Tesco Lotus Express.